อืม โอ้แหลก ล้นอยู่นะเนี่ยนะ ไม่ช่างมันขี้เกียจแก้ละ ไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะให้มันอยากให้มันตายไวๆไม่งั้นตายช้าเกินไปจบก่อน <coughs> ส่วนเอน้ำมันลดเกาะนี่ เออทำไมนานอ่ะ อืม แล้วหลักอยู่ที่ใคร พยายามลด damage ใครให้แบบ จบห้องแรกให้ไว คือได้เอฟหนึ่งก็ดีแล้วอะ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าช่วยกันตีน่าจะทันอยู่นะ ตอนเนี้ย ยังแทงได้อยู่ค่อยฮิวแล้วกัน ไม่โดนโอเคไม่เป็นไร น่าจะต้องฮิวละ จริงๆไม่ต้องฮิวก็ได้จะยืนไหวมั้งถ้ามีผมมีแวน แต่ก็ไม่เลื่อนลงเอาก็กินแล้ว ฮิวแม่ง จบไปเลย ไม่ต้องบูมไม่ต้องบัฟน่าจะพออยู่มั้งเบิร์ดโอ้ไม่พอดูทรงละ หรือว่าพอ วัดดวงอึ๊บอึ๊บ ไม่พอ สี่สิบเธอแล้ว อีกทีเดียวใครโอเค จบที่สี่สิบหก เอ้ยถ้าเรียงจัด damage ดีๆเมื่อกี้จบก่อนเลย เพราะว่าจัดไม่ดีเอื้อกดผิด กดไม่ทัน โดนห้องสองเกิน นี่ต้องเริ่มด้วย ล่างเฟิงเยี่ยนนะมันลด เกราะฝั่งตรงข้าม แล้วค่อยไล่ skill ตัวอื่นไปสามเป้า นี่เห็นไหมคำรามจะตาย แต่ว่าเดี๋ยวโดนสอง skill มันก็ตายแล้วคำรามเนี่ย เพราะว่ามันสามฮิตเลยมั้งเออมันสามฮิต รีบซัดซะก่อนที่มันจะตอนนี้มันยังไม่ตาย จะได้สัก ล้านสองล้านสามแล้วมั้งล้านสามแล้วมั้งประมาณนั้น โอเคถ้าจบก่อนเนี่ยจะได้ล้านสาม ได้ล้านสอง ประมาณนี้ ลอง ลอกดูก็ได้ครับ หลักๆน่าจะอยู่ที่คายอะมั้ง ทำให้ damage มากที่สุดผมใส่ ตีบอสเพิ่มไป นิดหน่อยมั้ง ไม่รู้ว่ามันจะ ช่วยมากช่วยน้อยแค่ไหนระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนแรงกว่ากันยังไม่ได้ลอง test เลย แล้วก็ หลักๆอยู่ที่คายแล้วก็เรียง skill ดีๆเมื่อกี้อย่าให้พลาดแบบผมอะ กะ damage ดีๆลองซ้อมดูกันก็ได้ครับจะได้รู้ว่า damage ตัวเองมีเท่าไหร่ ง่ายนิดเดียว บอสคาย ขอให้ตายเถอะสาธุ